ไปพวกไปมาแล้วพวกผอบอมาแล้วพวก
โอ้ย ไม้เดียวตาย
ไม่ใช่ไม้เดียวนะครึ่งไม้กูก็ตาย
ไอ้ชทหารออกเพื่อนกูโทษโทษ
ไอ้ฆ่าพม่าฆ่าพม่าลามัน หมดแล้วเป็นไงล่ะอีกตัวเดียวเพื่อนเปลี่ยนมีดเลยลูกแทง
ฟังดิฟังบอสดิฟังบอสดิ
เออมึงฟังผู้กองนี่ไอ้สัตว์
เออมึงฟัง
เฮ้ยมีข้างล่างด้วยมีข้างล่างด้วยโอ้โห ทุบ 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 โป๊ะโอ้ยดำไอ้ดำแม่งเก่งจริงไปไปไป
กูบอกให้ไปตัดหญ้าบ้านจ่ากูบอกให้ไปตัดหญ้าบ้านจ่า
กูไม่ตัดกูไม่ตัดกูยึดคุณนายไปแล้ว อย่ามาแล้วนักรบแห่งสยามมาแล้ว
ลืมลำเลยเชี่ยลืมลำเลยสัตว์
มาแล้วเว้ยนักรบแห่งสยาม กูคือทหารแห่งพระราชา ผู้กองผู้กองอยู่ไหนผู้กอง เรียกผู้กองมาผู้กอง ขามันขามันไอ้พวกพม่าลามัน
ไปไปตัดหญ้าบ้านนาตัดหญ้า
ไอ้เวรเอ้ย
เฮ้ยมึงตีเพื่อนกูไหมไอ้ชทหารออกเพื่อนกูโทษโทษ
ไอ้ฆ่าพม่าฆ่าพม่าลามัน
มึงตีเพื่อนกูทำไมเอ้ยไม่ใช่มึง
ไอ้เวรมึงใจเย็นดิเฮียกูชุบมันอยู่
อ่ะโทษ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  เอาสีแดงดิเอาสีแดงดิ
ไอ้พวกไอ้พวกสีแดงไอ้พวกพม่าลามัน
ไว้เพื่อนกูมา
ฆ่ามันพวกมันเป็นพม่า มันจะมายึดแผ่นดินเรา <laughs> มึงจะตีพวกเดียวกันทำไมไอ้เวน มึงเอามันเพื่อนเอาเลย เอามันเพื่อน เรามันลูกพระเจ้าตากอยู่แล้วขามันพวก อย่ารอช้า มึงอย่าให้มันทุบดิ มึงจะตีเพื่อนทำไม
ไอ้ทหารมึงคนบ้านไหนเนี่ยไอ้ทหาร
คนสุพรรณคนสุพรรณ กูเป็นทหารโอ้ยเวรเอ๋ยใครยิงกูเนี้ย
สำเนียงมึงใช้ได้ว่ะ
ก็ใช้ได้นะไอ้เหี้ยฝีมือกูก็ใช้ได้ไอ้สัตว์
โอ้พูดบ้าไอ้เหี้ยยอมไม่ใช่มึงอะตัวกากเลยไอ้เสี่ยว
นี่เอามาดิไอ้พวกพม่าไอ้เวรเอ้ย มึงชุบกู
เชี่ยบอกไอ้ทรายเด็กเหี้ย
มึงต้องชุบกูเว้ยมึงขาดกูไม่ได้ขาดกูมันขาดขาดโรงเรียนน่ะ กูบอกเลยนะขาดกูโรงเรียนแพ้
เบียวเกมเฉยบอกกูเบียวเกมเฉย
นี่ไงเป็นไงล่ะอย่าปากดีไอ้หนู
มันมันเหรอโอ้ย
นี่ไงเป็นไงล่ะไม้ทหาร เข้าหัวดังโบ๊ะ
เหี้ยว่าหลังกูก็ชื่นใจอ่ะ
มามามา ไอ้พม่าลามัน โอ้ยแตกสองโอ้โห นี่ไงไม่ขนามือทหารหรอก เด็กๆไปน้อง ไอ้เวนกูมาแล้วพวกกูมาแล้ว ใครปล่อยกูไอ้เหี้ยไม่ชุบกูเลย กูตายเนี่ย กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาช่วยเพื่อนกูแล้ว
เฮ้ย แต่กูไม่ตายว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอากูไม่ลงหรอกกูมาแล้ว
กูไม่ลงหรอกแต่กูจะเอามึงกลับกลมเนี่ย
มึงเอากูไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยมึงกูฝึกมา กูฝึกมาดุเดือด
กูจะเอามึงกลับกลมเนี่ย
มึงจะทหารไทยหรือเปล่า เฮ้ยมึงรีบเกิดดิมึงรีบเกิด เฮ้ยกันไว้กันไว้พวกกันกูไว้กันกูไว้ มาแล้วพวกช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ตัวฟรีเลยนี่หว่าตัวฟรีนี่หว่าไอเด็ก
เอาพวกเอามันเอามันไว้
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอ่ะ
กูเกิดแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน เอาเพื่อนไว้เอาเพื่อนไว้ เพื่อนรอดมึงก็รอด เพื่อนตายมึงก็รอด เจอทหารแล้ว
นัวจัดเลยครับนัวจัดเลยงานเนี่ยโคตรนัว
นัวนัวไม่พอไอเวนมั่วด้วย
เออ นี่อ่ะ
เอามันพวกเอามันชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนในสงคราม
นี่อ่ะ เฮ้ยสวยเพื่อน
เพื่อนสำคัญเพื่อนสำคัญ
เออชุบปะ
มึงเอาเพื่อนมึงเอาเพื่อน
ชุบเลยชุบ
ที่เหลือที่เหลือเปลี่ยนมีดแทงมันเลยพวกซ้ายขวามึงตีกูทำเหี้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหลทหารกูบอกให้ไปตัดหญ้าบ้านนายเอ้ย
มึงจะตีกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เวน
กูบอกให้ไปตัดหญ้าบ้านนายมาแอบเล่นเกมทำไมทหารกูบอกให้มึงไปตัดหญ้าบ้านนาย
เปลี่ยนมีดเพื่อนเปลี่ยนมีดลุมแทงซ้ายขวาลุมแทงซ้ายขวา เอามีดเอามีดเพื่อนเปลี่ยนมีดลุมแทงซ้ายขวาเหลือน้อยแล้ว
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนมึงเห็นเอาเพื่อนมาตายคนนึงไง
เออมึงลุมแทงมันเลยมึงลุมแทงมันเลย
ล้มแผงล้มแผง
มึงลุมแทงมันดิมึงจะแทงกูทำไม สวยเพื่อนสวย หนีหมดแล้วเป็นไงล่ะอีกตัวเดียวเพื่อนเปลี่ยนมีดเลยลุมแทง
นี่เลยฟังดิฟังบอสดิฟังบอสดิ
เออมึงฟังผู้กองนี่ไอ้สัส
เออมึงฟังผู้กองนี่เนี่ยไอ้เหี้ยทหารมาแล้วเนี่ย
มึงฟังผู้กองหน่อยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เปลี่ยนมีดลุมแทงเปลี่ยนมีดลุมแทง ที่เหลือชุบเพื่อนที่เหลือชุบเพื่อน
เป็นไงเอาเพื่อนอะ
โอ้โหสวยงามพวกโอ้โหศึกนี้เราชนะไปพวก
แบงล่างนี่แบงล่างนี่
โอ้โห
ไปช่วยข้างล่างมึงไปช่วยเพื่อนข้างล่างนี้มึงไปช่วยเพื่อนข้างล่าง
แน่นอนจริงๆเลย ของแท้เว้ยโอ้โห
มึงโดดลงไปเลยมึงโดดลงไปข้างล่างเลยเฮียมึงโดดลงไปข้างล่างเลย
เฮ้ยมีข้างล่างด้วยมีข้างล่างด้วยโอ้โหเอามันพวกเอามันไอ้พวกพม่าลามันศึกนี้เราต้องชนะพวก
กูมาแล้วเว้ยเฮีย โอ้กูโดดลงมาแล้วไอ้เฮียมึงเอาไง
เอามันเลยเอามันเลยเอามันเลย
กูโดดลงมาแล้ว
เอามันเพื่อนเอามัน
ตีตี
โอ้ยเวน มึงจะตีกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ เวทเอ้ย หัวเพื่อนนี่มึงแม่นจังเลยนะหัวเพื่อนเนี่ย
นิดนึงนิดนึงเว้ย
เหี้ย เอามันเอามันเอามันจับมันทำเมียจับมันทำเมีย
ไหนอะเด็กเหี้ยโหลเสียงอยู่ไหนนะไอ้เหี้ย
ทุบ
เพื่อนหายหมดเสียงหมดเหรอหรืออะไรอะฮะ
ทุบ ทุบ
เพื่อนหายเสียงหมด
โป๊ะโอ้ยดำไอ้ดำแม่งเก่งจริง สามทีรู้เรื่องไอ้ดำอะ โบ๊ะไอ้ดำไอ้ดำโดนหัวเพื่อนไอ้ดำโอ้โหไอ้ดำอีกแล้ว
อ่ะ
ไอ้ดำไอ้ดำนอนไอ้ดำนอน
ไอ้เหี้ยท็อปิกยี่โง่
มึงอะโง่
ไอ้เหี้ยตีเพื่อนไม่หยุดเลย
โทษเว้ยโทษเว้ย
เฮ้ยมึงลงมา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  เฮ้ยวอสองไอ้เวนทหารกูโดน <laughs> ชุบไอ้เหี้ยมึงชุบผบดิชุบผบก่อนไอ้สัตว์
คนเยอะคนเยอะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
คนคนเยอะเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ไม่มีคนรีเวนมึงกลัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงไม่เอากูกลับไปโรงเรียนเลยไล่ควาย โอ้โห รอบหน้ามึงเอากูไปโรงเรียนเลย ไกลเกิน ไอ้เวน ไอ้มันมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยนี่เอากูมาไกลอีกแล้ว
เดี๋ยวเฮียไปชุบก่อน
โอ้ยสติเลย กูประชดไหมไอ้เหี้ยเอาไปโรงเรียนจริงๆ ไอ้ควายเอ้ย กูเบื่อพวกมึงจริงเลยดิ
เฮียคนมันเยอะเฮียเราเราชุบตรงนี้
นี่มึงรู้จักคำว่าประชดประชันไหมเฮ้ย
ก็
มึงก็เอาซะกูมาไกลเลยเนี่ย
เฮีย เฮีย
ไปไป โอ้โห อีกนิดเดียวจะถึงโรงเรียนอีกแหละ เออไปพวกไปมาแล้วพวกผอบอมาแล้วพวก
โอ้ย เหลือพวกอีดอก
มับ
เฮียดิเฮีย
เต็มต้องเจอไม้ของผอบอ
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอะ
อุ้ยโดนเพื่อนชิบหายแล้ว
จริงหรือเปล่าจ๊ะ
บอกอย่าให้ผู้กองนอนนานอย่าให้ผู้กองนอนนาน
กองแม่งก็ปาก
มึงเห็นผู้กองนอนมึงต้องชุบผู้กองเลยจำไว้นะเว้ยทุกคน
เดี๋ยวผู้กองตายคนแรกเลยไอ้เหี้ย
มาใครปากดีผู้กองจับทำเมียให้หมด
พูดยังไม่ทัน
<laughs> มาให้ทหารไปด้วยมาผู้กองไปด้วย
ใครมีบัตร
พร้อมเล่นพร้อมบวกพร้อมสู้
วีไอพี อ่ะ
โหดหน้าเบี้ยว
ทหารมี มีบัตร วี ไอ พี ไหม
บัตร วี ไอ พี แล้วเอาไปทำอะไรอะ
เปิดใช้เลย
ใช้แล้วมันได้อะไร
ทุบไว
ชุบไวเลยจริงดิ
เออห้าวิ
เฮ้ยกันก็เปิดใช้เลยนะ
เออใส่เกาะกับเพนด้วยเกาะกับเพนมันเป็นสีทองอ่ะ
ล่ะ
ผู้กอง
ว่าไงใจหนู
แต่ถ้าผู้กองตายเดี๋ยวเดี๋ยวฉันอุ้มมาชุบที่นี่นะ
โอ้ยเวนมึงมันไกลไป มึงก็ชุบใกล้ๆเท่านั้นก็ได้
เอาก็ผู้ กองบอกว่าอะไร
ไม่ต้องมาชุบตรงนี้ก็ได้กูประชดประชันไง
<laughs>
เออวิดพื้นวิดพื้นทัดเตรียม วิดพื้นทัดเตรียมดิ
มันท่าอะไรอ่ะผู้กอง
ไอ้หนูนี่
ทำไมผู้กองจมูกโด่งจัง
หัวกระต่าย
ไม่ได้โด่งธรรมดานะเบี้ยวด้วย หน้าเทพอะไรหนู
ไม่เป็นอะไรเลย
มีใครเหมือนครูปะไม่มี
เท่ เดี๋ยวเปลี่ยนไปด้วยนะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดทหาร
โดดเด่น
ผมว่ามันไม่มีใครอยากเหมือนว่ะผู้กอง
ทหารแม่งโวยวายชิบหายแม่งแต่ไม่มีอะไรเลยแม่งไม้เดียวตาย
ไม่ใช่ไม้เดียวนะครึ่งไม้กูก็ตาย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยแค่แค่กูวิ่งกูวิ่งผ่านไม้กูก็ตายไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันจะตีเลยเนี่ยวิ่งผ่านไม้ก็ตายแล้วเนี่ย บางทีก็งงกับชีวิตตัวเองเหมือนกันนะว่ากูเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไร
มาเพื่อโม้
พวกมึงขาดกูไม่ได้นะกูบอกตรงนะพวกมึงขาดกูในโรงเรียนแพ้จริงๆหนูเว้ย
เรียกกูไหมน่ะ ชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนจะได้หนีไอ้เหี้ยชุบเพื่อน
เออเจอกันแล้ว
เออมึงชุบเพื่อนเลยมาแล้วนะสีฟ้าสีม่วงสีน้ำเงิน
ชุบเพื่อนไอ้สัส
งานเร็วๆงานเร็วๆงานเร็ว
สีเขียวสีชมพูอะ
สีเขียวพ่อมึงอ่ะไอ้ทุเรศ
มาหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เออมาหมดแล้ว
ทำไมต้องด่าพ่อด่าแม่ด้วยมึงไม่มีการศึกษาเลยพวกเนี่ย
มีมีกูเรียนอยู่ไหนโง่
เออไอ้ห่ามึงต้องเล่นเกมมีความสุขดี
แหมเรียนสูงมากมั้ง เป็นทหารเกณฑ์เรียนสูงมากมั้ง
แม่ง
ไปไปไปเฮ้ยกูไปละ
เออโง่เนี่ย
ๆบอกให้
มาแล้วมาแล้วได้ของแล้วได้ของแล้วไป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 
กูบอกให้ไปตัดหญ้าบ้านจ่ากูบอกให้ไปตัดหญ้าบ้านจ่า
กูไม่ตัดกูไม่ตัดกูเย็ดคุณนายไปแล้ว
กูบอกให้ตัดหญ้าบ้านจ่าไม่ไป
ดีที่นี่โง่เนาะ
โอเคพวกเดี๋ยวเจอกันใหม่นะพวก
แต่
อี พี หน้าวัน
ไม่ใช่
เออไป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 
นี้ไปแล้วพวกบายบาย
โอเค
ไหนก็ไปไป
สวัสดีจ้า
อี พีนะอีพีสอง
ไปไหนก็ไปไป
อี พี สองอะ อี พี สองไม่มีนะจ่า
ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากที่รับชมนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต ลงไลฟ์ตรงนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายคุณผู้ชมสวัสดีครับ